วันนี้นะจะพามาดูนะต้นไม้โบราณนะอายุมากกว่า 200 ปีนะเดี๋ยวจะให้ดูนะมันจะมีป้ายกำกับไว้บอกนะ ก็คือเอาตามความเข้าใจของเจ้าของนะอันนี้ก็คือป้ายกำกับของต้นไม้อันนี้นะอันนี้ก็จะเป็นชื่อน่าจะเป็นชื่อต้นไม้นะโพโฮซูนะโพโฮซู นะอันนี้ต้นไม้อายุกว่า200 ปีนะความสูงนะฮะ25น่าจะเป็น25 เมตรนะ อันนี้ก็เส้นรอบวง4 เมตรนี่จะให้ดูต้นไม้ใหญ่ขนาดไหน จะให้ดู นี่ 4 คนโอบ5 คนโอบยังโอบบ่มิดเลยนี่ มันใหญ่มากนะทุกคนนี่มันใหญ่มากต้นไม้เกาหลีนะ ดูต้นไม้โบราณนะ นี่ต้นไม้โบราณ มันคือใหญ่มาก เดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนี่ต้นนี้ นี่ต้นนี้ก็คือยังไม่ตายนะแต่ข้างในมันเป็นโพรงหมดแล้วนะนี่ข้างใน นี่ข้างในเป็นเหมือนถ้ำเลยนะ อันนี้ว่าง่ายๆก็เป็นเหมือนถ้ำดีๆเลยนะคนเข้าไปอาศัยนอนได้นะแต่ว่าไม่มีใครเข้าไปหรอกนะ เข้าไปเดี๋ยวงูฉกตายนะ คือใหญ่มากนะ อันนี้จะเป็นต้นไม้โบราณเกาหลีนะ นี่ โอ้ใหญ่มากมีรูด้วย มันน่าจะโค่นลงอะนะอันนี้น่าจะ โค่นลงแล้วก็ ต้นจริงมันก็จะตายแล้วนะแล้วก็เหลือแต่ต้น แบบ กิ่งที่มันยังพออยู่ได้นะนี่นะต้นไม้นะ นี่นะครับนี่ก็คือต้นไม้โบราณเกาหลีนะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นเขานะ จักจั่นเยอะมาก อันนี้น่าจะเป็นที่ส่วนบุคคลนะ ผมไม่ได้บุกรุก ผมไม่ได้บุกรุกนะแต่ผมเข้ามาโดยที่ไม่ได้ขออนุญาต ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่เป็นไรนะเขาคงไม่แจ้งตำรวจจับผมหรอกนะ นี่ ข้างหลังเป็นเขานะ อยากขึ้นไปอยู่นะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะรกนะหมาเห่าแล้วไปแล้วไปแล้วไปดีกว่าหมาเห่าหมาเห่าหนีก่อนดีกว่า